เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่ ปฏิบัติการนะครับผมในการดำนานะครับสำหรับแปลงของแฮปปี้การเกษตรในแปลงที่2ของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า YT67 แปลงที่2อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมเอาครับพี่น้องครับยังที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้ยินกันเนาะ สำหรับรถดำนาครับคันที่1คันที่2ครับและกระทั่งคุณครับคันที่3เนาะ3คันนะครับจากบ่าวต้อมแล้วก็สาวม่อมพันก้านะครับผมปฏิบัติการในการปักดำนา สำหรับสายพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับหลังจากที่คลิปก่อน ซึ่งเป็นคลิปเมื่อวานนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับ ปฏิบัติการในการปักดำนาของเรานั้น เป็นแปลงของแฮปปี้การเกษตรในแปลงที่1ครับพิกัดนี้อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับแปลงที่2ของเฮาครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยครับผม นี่ บรรยากาศแรงๆสำหรับมื้อนี้ดำดีครับปันยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ เนื่องจากว่า ลักษณะของดินนี่ บ่แม่นดินท่าม บ่แม่นดินท่ามนะครับบ่แม่นดินเหนียว คือของแปลงโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคาม สำหรับแปลงที่นี่ครับเป็นแปลงแฮปปี้การเกษตรแปลงที่2สำหรับ YT67 เนาะ สำหรับเจ้าของแปลงนะครับผอ.ยุทธนะครับผอ.ทยุทธชัยนะครับแล้วก็ผอ.นกเนาะ สำหรับพิกัดนี่อยู่บ้านหัวขวาครับผม ตำบลหลักเมืองอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะส่วนลักษณะของการปักดำเป็นอย่างไรลักษณะของดินมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างอย่างไรกับแปลงที่1นะครับผมเอาเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เข้ามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผม สำหรับปฏิบัติการในการปักดำนานะครับ YT67 แปลงแฮปปี้แปลงที่2ครับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยงามคักปานยั่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ บอกขึ้นว่าสิแถวงามปานนี้ครับผม นี่ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับผม ถ้าเป็นดินเหนียวดินทามนี่ รถสิย่างได้ซ่าครับจะไปได้ช้า แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะ ดินเหนียวปนทรายในลักษณะแบบนี้เห็นบ่ครับพี่น้องครับเห็นบ่ ป้ามันสิไปได้ง่ายเลยครับพี่น้องครับเห็นบ่ชึบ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 เลยครับผมนี่เนาะ บวกกับการที่เพิ่นทำได้แปลง ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ดินแกบพอดีพอดีเลยครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหม เวลาในการวางไปนั้นเนี่ยโอ้ยคักปัญญังครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า YT67 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อแสง หรือว่าเป็นข้าวเจ้าหน้าปังนะครับ ซึ่งมีลักษณะ เป็นข้าวพื้นแข็งครับ เฮ็ดเพื่อสิขายอย่างเดียวครับพี่น้องครับนี่เนาะขายอย่างเดียวรวยอย่างเดียวนะครับผม สำหรับจุดเด่นของเขาก็คือ จะมีลักษณะของลำต้นที่แข็งแรง แล้วก็แตกกอได้ดีครับผม ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับ แล้วก็ต้นไม่ล้มครับ เมื่อสามารถที่จะแตกกอได้ดี ก็จะทำให้จำนวนต้นนะครับผมในแต่ละกอแต่ละกอนี่มีจำนวนมาก และก็นอกจากนั้นนี่ที่สำคัญที่สุดก็คือในแต่ละดวงแต่ละรวงเนี่ยจะมีลักษณะรวงใหญ่รวงยาว และก็มีระแงะจับที่ถี่เลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ ดังนั้นนี่จุดเด่น นอกจากบ่ล่มแล้วนี่ห่วงใหญ่ห่วงยาว แล้วก็แต่ละห่วงนี่ แตกกอได้ดี ก็หลายห่วงหลายเมล็ดครับ หลายเมล็ดสู่เนาะ ที่สำคัญก็คือในแต่ละรวงมีการจับของเมล็ดที่อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาว่า เป็นข้าวที่จะให้ผลผลิตสูงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ผลผลิตก็ค่อนข้างผลผลิตสูงมากนะครับ 1,000 กิโลกรัมหรือว่า 1 ตันต่อไร่นี่บ่มีปัญหานะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรแฮปปี้การเกษตรแชนแนลการันตีนะครับ สำหรับ ผลผลิตของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เอาครับพี่น้องครับท้ายสุดนี่เอาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับผมสำหรับไฮหน้าใหญ่ๆนี่ลงข้าวเดียวใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้พันธุ์ข้าวนะครับ ทั้งนาปีแล้วก็นาปังที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรนะครับของเราเนาะ เป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์ข้าวที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า หรือว่าข้าวหน้าปีหน้าปังนะครับ พันธุ์ใหม่พันธุ์เก่ามีเบิดสุยางสุแนวเนี่ยครับอยู่ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผมรวมไปจนถึงข้าวสายพันธุ์นี้นะครับที่มีชื่อว่า YT67 ของเรานะครับผมเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องกัน นะครับผม สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาจังได๋ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงาน ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผมนี่เนาะ สำหรับตอนนี้กำลังบรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแปลงแฮปปี้แปลงที่ 2 YT67 นะครับ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย เป็นกระสอนให้ครับผม